สวัสดีครับ อยู่กับผมโซนะครับ กับ The Sims สี่ ฮะ เรียกได้ว่าเกมนี้เป็นเกมแรกของ Channel ของเราเลยนะฮะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเล่นกันเลยนะฮะ น้องๆอาจจะงงว่าพี่กดเล่นเลยเหรอครับ แน่นอนครับ พี่สร้างตัวละครไปแล้วนะฮะ แล้วก็น้องๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมตัวละครมีแต่ผู้ชายนะครับ คือเป็นผู้ชายครับอยากเล่นผู้ชายนะฮะ ไม่ได้เป็นอย่างที่น้องๆคิดกันนะครับ แต่ว่าถ้า น้องๆคนไหนที่เป็นสาววายเนี่ยก็เชิญจิ้นได้ตามสบายนะฮะ เออ ลุงครับ ลุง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 มาได้ไงครับ เมื่อวานตอนผมตอนผมสร้างเสร็จลุงไม่มีตรงนี้นี่ครับ ลุงมาได้ไงนะฮะ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปแนะนำคนแรกเลยนะฮะ แบ็คนะครับ แสดงนี่แบ็คนะฮะ แล้วก็แจสนะครับ แล้วก็ซุนนะครับ ส่วนลุงนี่คือผู้สูงอายุนะครับ หรือเรียกว่าคนแก่นั่นเองนะครับ แล้วก็เขาบ่งบอกด้วยว่าเขาคือสายเหลืองนะฮะ โอเคฮะ ผู้สูงอายุสายเหลือง โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาสร้างกันเลยนะครับสำหรับงานทีเดที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับ ที่มาเจอมาเจอกันนะครับ ก็เรารีบมาสร้างกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย มีสามคนเราก็จะสร้างบ้านห้องสำหรับสามคนนะครับ อาจจะบ้านอาจจะต้องมีประมาณสองชั้นนะครับ ก็พยายามจะสร้างให้เร็วที่สุดนะฮะ ไม่รู้ว่า part แรกเนี่ยเราจะทำได้แต่สร้างบ้านหรือเปล่านะครับ ก็พยายามสร้างให้เสร็จเร็วๆนะครับ เพื่อจะได้เล่นกันเร็วๆนะครับ แล้วน้องๆคนไหนเนี่ยที่เอ่อเล่น The Sims แล้วอยากจะ แนะนำอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ได้ข้างล่างคอมเมนต์นี้เลยนะฮะว่า พี่คะหนูอะไรอย่างนี้นะฮะ อยากชอบใครหรือชอบแจ๊สเป็นพิเศษชอบ ซุนเป็นพิเศษชอบแบ็คเป็นพิเศษก็ คอมเมนต์ได้นะฮะอยากให้ทำอะไรกับสามคนนี้นะครับ ก็จะพยายามที่จะ ทำให้น้องๆมีมีความสุขที่สุดนะฮะการดูพี่เล่นเกมนะครับเพราะว่า ก็บอกเลยว่าไม่ใช่ professional นะครับก็จะพยายามค่อยๆไปนะเราก็ไปไปไปด้วยกันนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปด้วยกันนะครับเพราะว่ารีบเรารีบสร้างบ้านกันเลยดีกว่านะ จะได้ เร็วๆนะครับจะได้ ดูกันเร็วๆ โอเค ส่วนเรื่องตกแต่งบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเอ่อ ตกแต่งเพิ่มในในภายหลังแล้วกันนะครับ โอเค ก็ต้องมีบันไดนะครับ เพราะว่าเรามีอยู่สองชั้นนะครับ โอเค แล้วเหยียบไปหน่อยได้ไหมเหยียบไปอัน อ๋อ เหยียบไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ก็ได้ฮะ โอเค แล้วก็ ตึ๊บ ตรงนี้เราก็จะทำให้เป็นทางเข้าแล้วกันนะครับ อ่า ทำประตู ประตูสูงแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเอ่ย ขอดูหน่อยซิ ประตูแบบ แบบเดิน เดินเข้าได้เลยอะไรเงี้ย มีไหมเอ่ย อ่า จะมีไหม โอเค มีฮะ ก็ ขอเป็น สีไม้ๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ใหญ่ไป โอเคฮะ โอเค ทางเข้า ทางเข้าไปนู่นไปนี่ไปนั่นเราครบแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เราแน่นอนฮะ อุ้ยเกือบลืมนะครับว่าเราต้องมีห้องเนิ้มด้วยนะครับ อะไรคือห้องเนิ้มก็คือห้องน้ำอะไรครับ ห้องน้ำเอาเป็นว่าเราจะสร้างห้องน้ำเอ่อ อยู่ช่วงบริเวณ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นห้องน้ำล่างบ้านนะครับ ไม่ ไม่ต้องเอาหรูหรามากแล้วกันนะครับ เอ้ยว่าช่วงตรงนี้ดี เอา เอาเป็นตรง ตรง ตรง ตรงไหนดี คือคิดไม่ออกนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ น้องๆคนไหนที่แบบว่า เอ้ย พี่โซแม่งบ้านแบบ บ้านพี่แม่งนูบมากเลยนะครับ ขอขออภัยแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้แล้วกันนะครับ ห้องน้ำ ต้องถามว่าพี่ มันจะพอสำหรับ สำหรับเข้าเหรอ เออ น้องครับ ห้องน้ำนะครับ ไม่ใช่ห้องเต้นนะครับ แล้วจะเหลือตรงนี้ไปทำอะไร ปลูกผักเหรอ โซลวี โซลวีคิดอะไรอยู่ครับ โซลวี โอเค โอเค ได้แล้วนะฮะ เอ่อ เราจะมาตกแต่งชั้นหนึ่งกันก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ถ้าหมด part นี้ไปเนี่ย เดี๋ยวพี่จะ จะไปสร้างที่เหลือให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ คงต้องทำห้องครัวนะครับ พี่เป็นคนชอบทำอาหารมากๆนะ ห้องครัวอาจจะดูใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ก็ อย่างงงๆกันนะครับ โอเค แล้วก็ต้องสร้างเคาน์เตอร์นะฮะ เคาน์เตอร์เราขอเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ เพื่อความ mix and ไม่ match นะครับ อ่านี่ก่อนนะครับโอเคน้องๆอาจจะพี่เอามากองก่อนนะฮะ โอเค รู้สึกว่าคือภาคนี้ผมไม่เคยเล่นมาเลยนะเอาจริงๆป่ะผมเคยเล่นแต่ภาคสามว่าผมอาจจะงงๆนิดนึงนะฮะน้องๆก็ อย่าเพิ่งงงว่าเอ้ยพี่โซมทำอะไรของมึงวะอะไรเงี้ยใจเย็นๆนะจ๊ะที่รัก เออเพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะคือหนึ่งพี่ก็แก่แล้วนะครับ ประสบเอ่อความสามารถในการเล่นเกมของพี่เนี่ยมันลดลงแล้วนะครับ โอเค อ่าหน้าต่างเราบอกหน้าต่างมาทำอะไรห้องครัวสร้างหน้าต่างก่อนเลยอันนี้มันผ้าม่านนี่นาย เราจะเอาหน้าต่างนาย ไม่เราจะเอาหน้าต่าง อันนี้อะไรเนี่ย ฉันวาง ไม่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  โอเคนะฮะก็ ไมโครเวฟนะจ๊ะ อ่าเครื่องทำกาแฟนะครับ เขาเรียกว่ามุมโอวัลตินนะฮะอ่าในเมื่อเรารวย เราก็ซื้อของโอ้โหโอ้โหอันนี้ก็เกินไปนะครับ นี่เรารวยมากนะฮะ อันนี้เพิ่มมีสีอะไรบ้างเอาขอสีขาวแล้วกันนะครับ ห้องครัวพี่ชอบห้องครัวสีขาวนะครับเพราะมันดูแบบว่า มีอะไรดีนะครับแบบ มันโอเคกับชีวิตอะเออมันแบบมันดูโอเคกับชีวิตมาก รีบสร้างนะฮะรีบสร้างพี่ก็มาแต่บ่นนะครับขอขออภัยน้องๆด้วยแล้วกันนะครับ บอกพี่สร้างบ้านหรือพี่บ่นวะเนี่ยคือไม่อยากให้เหงาไงคือไม่อยากให้เหงา จริงๆห้องครัวเนี่ยมันไม่ควรจะมี ต้นไม้นะครับ โอเคค่อยดูโอเคขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้คือห้องครัวของเรานะครับก็เดี๋ยวต้องสร้างตู้นะฮะ ตู้ขอเป็นสีขาวนะครับมีสีขาวไหม กำ แบบนี้มันไม่สวยเลยอะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค แต่ถ้าไม่มีตู้มันก็จะดูไม่มีอะไรนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะโอเค โอเคอะไร อ่ะโอเคนะฮะกำลังสวยเลยนะครับโอเค ประมาณแค่นี้พอนะครับ ไมโครเวฟไปอยู่ที่นี่ไหมมันจะใกล้ไปนะอยู่ที่เดิมดีแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะฮะสัญญาณการความ ความโง่นะฮะคือ The Sims แม่งทำอาหารไหม้ตลอดคือไม่เข้าใจนะคือเด็กป .สี่ ยังไม่ทำไหม้เลยนะครับ คืองงมากนะครับ เครื่องควบคุมอัคคีภัยนะฮะ เอ่อไม่มีได้ไหมอ่ะมันไม่จ้าบ โอเคเรามาสร้างเตาแก๊สกันเลยนะฮะแน่นอนครับสีขาวนะครับผม สีขาวมีไหม สีขาว โอเค เอาไปอยู่ตรงนี้เลยนะกันนะอ่ะ เตาสองอันนะครับติดกัน เป็นแบบ professional ไง professional แล้วก็อันนี้คือ เตาย่างนะฮะ เตาอบไม่ต้องนะเรามีแล้วนะครับ ส่วนนี้คืออะไรที่ดูดควันเหรอ ไม่ อ่าขออันที่มันดูแบบว่าเป็นเป็นเป็นเชฟอ่าแบบนี้นะกันนะฮะ แต่มันไม่สวยเลยนะครับ ให้เอาแบบไหนดี อ่าโอเคแบบนี้แล้วกันนะฮะ โอเคอีกอันหนึ่งครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยว สร้างเคาน์เตอร์นิดนึงนะฮะให้ให้เขาได้ได้มีพื้นที่ในการวาง ผักปลาของอะไรของเขานะฮะ เขานี่ก็คือเราเนี่ยแหละคือ The Sims นี่แหละนะครับ มันไม่เข้ากับสีนี้เลยอะทำไงดี เราไม่ชอบอะไรที่มันไม่เข้ากันนะ แง่ ไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็ขอไม่มีแอนแมทสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีที่ล้างจานด้วยนี่ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม เครื่องล้างจะเครื่องล้างจานอะ อยู่ไหนเครื่องล้างจาน หรือว่าภาคนี้ไม่มีเครื่องล้างจานอย่าบอกนะว่าไม่มี อ๋อตายละไม่มีเครื่องล้างจานเหรอ เป็นไปได้อย่างไร <laughs> มันไม่มีเครื่องล้างจานครับงงมาก ไม่มีเครื่องล้างจานนะครับโซวี่งงมากครับตอนนี้ติดสตันเลยครับเกาหัวเลยครับหงิกๆเลยครับ คือภาคนี้ไม่มีไม่มีเครื่องล้างจานใช่ไหม นั่นนี่คืออะไรเสาตั้งเหรอ งงครับโซวี่งงมาก หมดกันนะฮะ แบบนี้กำลังโปโปดูโปโปอยู่นะตอนนี้กลายเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ก็ part นี้คงทำได้แค่นี้นะฮะคงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้นะฮะก็สำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่เอ่อ งงๆว่าเอ๊ะพี่ทำอะไรของพี่อยู่นะฮะก็ มาสร้างให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะก็ สำหรับใครเนี่ยที่แบบเอ๊ะ จะสร้างเสร็จไม่น่า part สองนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้าง ไปก่อนเลยนะครับแบบ สร้างไว้ก่อนเออพอน้องๆมาดูก็โอเคนะครับ มันจะได้รู้สึกว่าโอ้เสร็จแล้วอะไรนะจะได้เริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ขอหน้าต่างให้ห้องครัวนิดนึงนะฮะห้องครัวต้องมีหน้าตรงหน้าต่างไว้ระบงระบายนะ โอเค ห้องครัวของเราก็ได้มาขนาดนี้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยว เราจะทำถ้าเป็นไปได้เราจะสร้างห้องอาหารในนี้เลยแล้วกันนะฮะให้ The Sim เขาได้มา กินกันนะครับ กินกันในนี้เลย ง่ายดีนะ ชีวิตไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะหรือว่าเขาจะไปกินที่โต๊ะอาหารก็ได้เราก็ต้องสร้างฮะในเมื่อเรารวยนะฮะ เรารวยมากนะครับ อืม แบบนี้มันจะ mix and match ไหมเนี่ย อ่าแค่นี้ไปแล้วกันนะครับ พี่ก็จนปัญญาแล้วครับน้อง <laughs> โอเค เราไม่ต้องไปซีเรียสกับอะไรมากนะได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับ ห้องครัว คือพี่เป็นคนที่ชอบห้องครัวมาก คือห้องครัวสวยคือโอเคแล้วกับชีวิตการใช้ชีวิตที่บ้านนะครับ โอเค ห้องครัวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ เอ่อห้องน้ำแล้วกันนะครับ ห้องน้ำตรงนี้นะฮะเล็กๆนะน้องถามโอ้ยห้องน้ำทำไมเล็กจังเลย คือน้องครับชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้นอนในห้องน้ำนะครับ ก็จะทำเล็กๆแล้วกันเพราะว่าเหมือนเป็นห้องน้ำรับแขกไงเนาะ เราก็จะทำเล็กๆแต่ว่ามีสไตล์อ่างงเลยเล็กๆแบบมีสไตล์คืออะไรนะครับ โอเค อ่าโอเค ต้องทำที่อึก่อนนะครับ ถ้าไม่มีที่อึนี่เหมือนเหมือนใจจะขาดดิ้นนะครับ ขอสวยๆหน่อยสิมีสวยๆไหม อ่าโอเค ปึ๊บ โอ้ตายละ มีอันเล็กๆไหมอ่ะ เราอยากได้อันเล็กๆอ่าโอเคประมาณนี้ก็ได้นะครับอันเล็กๆเป็นที่วาง นู่นนี่นั่น วางโอเคมันวางไม่ได้อะ โอเค หาว่ามันเข้าไหมพี่พูดตรงๆเลยนะครับว่ามันไม่เข้านะครับ ซิมเนี่ย ไม่มีอะไรรู้ไหมครับน้องไม่มีที่ฉี่ตูดเออทุกอย่างมีหมดนะยกเว้นที่ฉี่ตูด อืม พี่งงมากนะทุกวันนี้พี่ยังเฝ้าถามตัวเองว่าทำไมกันทำไมถึงไม่มีที่ฉี่ตูดให้เขา นะครับ ทุกอย่างมีหมดนะยกเว้นที่ฉี่ตูด เยี่ยม โอเคเยอะไปหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวมันจะดูเยอะไปนะฮะ ก็เหมือนเป็นห้องน้ำแขกนะฮะก็ใช้แบบสบายๆแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องเอาหรูหรานะครับ เดี๋ยวชีวิตมันจะดูเวอร์ไปนะครับ อ่ะอ่ะมุมนี้ก็ได้อ่ะเด็กจะได้ดู The Sims อาบน้ำกัน คิดอะไรกันอยู่ดู The Sims อาบน้ำ <laughs> โอเค เออเออนี่ไงได้ละเอาโอเคแขวนมาตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ตามตามน้ำครับ ไม่สวยเลยฮะ อ่าเดี๋ยวเราสร้างอันนี้ให้อันนึงก็ได้ให้นายอันนึงก็ได้ แบบพิเศษเลย อืมอ๋อทำไมเป็นสีนี้ อ้าว โอเคโอเคฮะอย่าอย่าถือสาคนแก่นะฮะคนแก่ขี้ลืม โอเค อ๋อช่างมัน น้องๆถามเมื่อกี้พี่ทำเพื่ออะไรคะหนูหนูอยากจะถามพี่ทำเพื่ออะไรคะ เดี๋ยวเรารีบทำกันนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าหมด part นี้นะเดี๋ยวผมจะไปซุ่มทำเองนะครับเพราะว่า part หน้าจะได้เริ่มได้เลยนะฮะเราเอาเท่าที่เราทำได้ตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ตอนนี้น่าจะอัดมาพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวจะอัดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่าอย่าลืมไฟในห้องน้ำนะฮะ โคมไฟในห้องน้ำเป็นอะไรที่สุดติ่งมากนะครับ แต่ไว้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ก็ น่าจะ โอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับห้องน้ำนะฮะก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว เราค่อยใส่นู่นใส่นี่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราใส่นี่ให้หน่อยนะเพื่อความสวยงาม ของห้องน้ำนะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะฮะ สีเสือเดี๋ยวผมจะไล่เติมให้ที่หลังแล้วกันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากันเราค่อยมาว่ากัน part หน้าต่อดีกว่านะครับว่า เออจะอะไรยังไงนะฮะแล้วก็จะไป สร้างส่วนอื่นให้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้า ให้น้องๆนั่งดูข้างบ้านตลอดมันจะงงๆนะครับว่าเอ้ยสองสาม part แล้วไม่เสร็จสักทีนะฮะ ก็ part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย